แล้วปัญญาเราเอาไปใช้อะไรล่ะ ปัญญาชีวิตของเราเนี่ยปัญญามีเอา มีไว้ทำไร พระพุทธเจ้าตรัสว่าปัญญาที่เราสร้างกันขึ้นมาในห้องนี้เนี่ย ก็เพื่ออะไรล่ะก็เพื่อไปดับทุกข์ใช่ไหม ทุกเขยานังนะคือเรารู้ว่าญาณนี่คือตัวปัญญาสัมปชัญญะก็เป็นปัญญาเนาะ แล้วปัญญานี้มีมากมายกายที่พระพุทธเจ้าสอนนะ เนี่ยตัวนี้แหละคือตัวดับดับทุกข์อ่า ก็ ก็คือให้ไปรู้ว่ามันทุกข์อ่ะมันมีอ่ะทุกข์อ่ะแล้วมันดับไหมทุกข์อ่ะ มันดับ อ่าเราก็ทำให้มันแจ้งไงในความทุกข์ทั้งหลาย ทุกข์เนี่ยมันมันมีอยู่ห้ากองเราก็รู้อยู่แล้ว แต่จริงๆแล้วมันมีสี่กองแค่นั้นแหละทุกข์อ่ะ กองโลกกายทั้งหลายแล้วมันทุกข์ที่ไหนล่ะ ก้อนดินก้อนน้ำก้อนลมก้อนก้อนไฟที่เราอาศัยเนี่ยมันเป็นทุกข์ที่ไหน มันไม่มีตรงนี้ ใช่ไหมแต่ว่าทุกข์ ที่ มันเกิดขึ้นก็เพราะว่าเวทนาเป็นทุกข์สัญญาเป็นทุกข์สังขารเป็นทุกข์วิญญาณเป็นทุกข์ใช่ไหมล่ะ อ่า
ครับ
อันนี้เรา อ่าเราก็เช็คว่ามันทุกข์จากไหน อ่า มันทุกข์จากสังขารหรือมันทุกข์จากวิญญาณมันทุกข์จากสัญญา หรือมันทุกข์ต่อเวทนา ก็เอาปัญญาของเราเนี่ย ไปดู อะไรทุกข์อ่ะ มันทุกข์ตรงไหนบางทีเราทุกข์เพราะสัญญา เออเราไปจำได้หมายรู้มันก็เกิดเวทนา พอเกิดเวทนาสังขารก็ไปปรุง อ่า แล้วก็ตามไปด้วยวิญญาณความรู้สึกก็ไปยึดอยู่ตรงนั้นเนี่ย มันก็เลยทุกข์ ดังนั้นถ้าเรา ได้กำหนดทุกข์ตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็จะได้เห็นว่าเออทุกข์ทั้งหลายเนี่ย มันไม่มีใครห้ามมันได้ เพราะว่ามันเป็นทุกข์เรื่องธรรมชาตินะ ที่เราต้องมีเพราะเราเกิดมาแล้ว แต่ทีนี้เราเราเห็นมันว่าทุกข์ทั้งหลายเนี่ย มันเกิดขึ้นแล้วมันตั้งอยู่ไหม ถ้าเรามีปัญญาพอนะ พอที่จะไปเห็นว่า ความทุกข์ทั้งหลายมันเปลี่ยนแปลงอยู่ อ่าความทุกข์ทั้งหลายเนี่ยไม่ใช่มีตัวตนที่ไหน แต่ถ้าเรา ไปยึดเพิ่มนะ ว่าเราทุกข์เราทุกข์ทุกข์ทุกข์เนี่ยมันเหมือนกับเราเนี่ยมันมีเราอ่ะ มันมีเราอยู่ ก็เลยมันเพิ่มทุกข์ไปเรื่อย แต่เมื่อไรเรามองเห็นว่าเรามันไม่มีจริง มันไม่มีอ่ะ ทีนี้เราก็จะได้คลายทุกข์ อ่าทุกข์ก็จะน้อยลง เพราะมันเห็นเห็นตามเห็นตามพระผู้มีพระ ที่เราทุกข์ก็เพราะเราไม่เห็นตาม นะไม่เห็นตามพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็เลยยังมีเราอยู่นั่นแหละไปแล้วมันทุกข์ทุกข์ทุกข์ ก็คือ ทำให้เกิด อ่าวิตกวิจารณ์ต่อเรื่องทุกข์นั่นแหละ ทุกข์ทั้งหลายมันมีอยู่แล้วเพราะเราเกิดแล้ว ทีนี้พอเรา สร้างให้มันเกิดในใจอีก สร้างให้มันเกิดในใจคือตัวสังขารสัพเพสังขาราทุกขา ติยาถาปัญญายา เมื่อบุคคลรู้ด้วยปัญญาว่าสังขารเป็นทุกข์ ย่อมเบื่อหน่ายเห็นไหม ในสิ่งที่ตนหลง นั่นแหละ เราต้องเบื่อหน่าย ในกองทุกข์ทั้งหลายมาจากสังขารเพราะสังขารมี วิญญาณก็เกิด เมื่อวิญญาณเกิด ทำให้เกิดความรู้สึก ทีนี้ก็ ไปอยู่กับเวทนากองหนึ่งกองใดแล้ว สัญญาก็ไปจำได้ว่าเป็นทุกข์เป็นทุกข์ก็เห็นความ ก็เห็นเป็นนิจจังไงถ้าเห็นว่าเป็นอนิจจังอ่ะ อ่าเราก็จะ ไอ้ทุกข์ ถ้าเห็นว่ามันเป็นอนัตตามันก็คลายทุกข์ ถ้าเห็นว่าทุกข์ทั้งหลายเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงอยู่มันก็คลายทุกข์นะ เนี่ยคลายทุกข์ อ่าคลายทุกข์แค่นี้ก็พอ อ่าคุณโยมหมอ อ่าแค่นี้แหละจะได้คลายทุกข์ได้
สาธุสาธุ
เดี๋ยวนี้ก็คลายทุกข์กันการทำบุญเห็นไหม ทั้งทั้งที่ เห็นไหมก็ไปวัดเนี่ยทั้งทั้งที่เราเขาทำบุญน่ะ ไปเข้าถึงรัตนตรัย บางทีอะเนาะ ไปทำบุญ ไปทำบุญในการให้ทานต่างๆก็เขาก็ไปคลายทุกข์เหมือนกันเนาะ นั่นก็ถือว่า เขา ไปชำระทุกข์ขั้นหนึ่ง ของความทุกข์ทั้งหลาย ก็เพราะว่าเขาไม่มีทางออก เขาก็เอา สังฆทานอะไรต่างๆมากมาย ไปถวายพระคุณเจ้าบ้างไปให้คนแก่ไปให้พ่อแม่บ้าง ไปให้เพื่อนกันลำจามิตรบ้างไปให้ คนที่เขามีพระคุณไปให้สัตว์ก็ยังมีเลย นะหรือไปหยอดตู้บ้างก็ว่าไป นะก็คือไปคลายทุกข์ทั้งนั้นแหละ อันนั้นนะ แต่ทั้งๆที่ว่าพอทำไปแล้วความทุกข์ทั้งหลายเนี่ยมันก็ ยังมีอยู่แต่มันคลายพักพักหนึ่งนะ เดี๋ยวก็ทุกข์อีกเนี่ย แล้วก็ไปคลาย ทุกข์อีกอ่าเขาจึง สร้างสมบุญตรงนี้ ในการให้ทานแต่บุคคลที่ ให้ทานมาดีแล้วเนี่ยแบบอยู่ในห้องธรรมเนี่ย ถือว่าให้ทานมาดีแล้ว แล้วก็ได้รักษาศีลดีแล้ว นะแล้วก็ได้มาฟังธรรมเนี่ย ก็มาเพิ่มอ่ะนะ เออมาเพิ่มมาเพิ่มความ สุข อ่า แล้วก็เราจะได้ละทุกข์เมื่อเรามีสุขเราก็ละทุกข์ไปในตัว ถ้าเราไม่มีสุข มันก็มีทุกข์แค่นั้นเอง แต่เมื่อไหร่พอเราฟังธรรมมากขึ้น เราก็จะเห็นว่าความทุกข์เนี่ย มัน มาทั้งส่วนกุศลทั้งส่วนอกุศล เราก็จะได้ละทั้งสองส่วน เมื่อเราละทั้งสองส่วนได้ เราก็จะเห็นธรรมนะครับ เข้าสู่ นิโรธคือทำให้แจ้งของเรื่องสมุทัย ก็มีแค่นี้แหละนะที่เรา ได้ฟังธรรมก็เพื่อที่จะให้เข้าใจในเรื่อง ของการละทุกข์นะไม่ว่าให้ทานแม้พระพุทธเจ้ายังตรัสไว้ในเรื่อง เบื้องต้นของคนขี้เหนียวเนี่ย คนขี้เหนียวเนี่ยพระพุทธเจ้าก็สอนนะทานกาถาไหม อ่าเมื่อทานกา ทานกาถานี่คือเห็นว่าคนที่เขาให้แล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ ยกศีลกาถา ให้รักษาศีลนะมันจะได้เพิ่มความสุข ไปอีกไม่เรียกว่าสุขแบบ
ไงวะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยโทรหาแม่เลย
ไม่ต้องให้ทานมากมายเพราะมันมีอภัยทาน
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยโทรหาแม่เลย
ตัวแล้วการรักษา แล้วเมื่อรักษาศีลแล้วพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า ให้เจริญภาวนานะเพิ่มสุขขึ้นไป
อืม
เพื่อภาวนาทำให้มากขึ้นสติปัฏฐานแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันก็จะได้เข้าใจในเรื่องนิพพานกนิพพานกนะ แล้วพระพุทธเจ้าก็ไม่ให้เราไปหลง ในเรื่องสุข
เป็นอะไร
ในนิพ ทั้งหลายอยู่แล้ว พระองค์ก็ชี้ว่ามันเป็นอาทีนวะนะยังเป็นโทษอยู่ เพราะมันยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวงจร ทีนี้คุณโยมโอเนี่ยจะเอาระดับไหนตรงนี้
มาเรียไปฉีดยา
นะ
ปวดแขนจะตาย
เราก็ลองมา เช็คดูว่า เออชีวิตเรานี่จะเอาระดับไหนดี เอาแค่มนุษย์สมบัติหรือสวรรค์สมบัติหรือว่าจะเอานิพพานสมบัติ ก็เราก็เช็ค
ตัดผม
แต่ตอนนี้ที่เราฟังธรรมเนี่ย
มันคาน มันสี
ว่าจะ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายพระคุณเจ้า
ต้นคอจุก
ผู้ ผู้ทรงคุณทั้งหลายทั้งหมดเนี่ย
อืมตัดตั้งหลายวันแล้วไปกับน้องป่าน
ที่มาแสดงธรรมเนี่ย ก็คือเหมือนกับเราได้ ได้เข้าใจในเรื่องภาวนาในเรื่องนิพพานกาถานิพพานกาถา
ป่านพาไปตัด
เพราะว่ามันเป็นแนวทาง
ว่าเห็นเห็นมันเห็นในนี้มันโฆษณาแหวน
ทำให้เรา แจ้งในทางเดิน
ก็ส่งให้แกดูนะ
ของมรรคผลนิพพานนี่ก็
ที่ซื้อที่แม่ซื้อจากยายอะไรอะชื่ออะไรอะ
เรียกว่า เรา ได้เข้าไปถึงนะ
ตอนนั้นมันคิดแม่ตั้งสองหมื่นเจ็ดนะ
ธรรมานุสารีสัก
ในนี้เขาขายไม่ถึงเลย
คือเชื่อและ เชื่อในคำสอน แล้วเมื่อเราปฏิบัติตามเราก็
อืม ว่าโหขายแพงเกิน
จะได้เข้าใจในเรื่องธรรมานุสติ
ดูใน
ทำไปจนกระทั่งนู่นเลย นะ
มันก็เป็นอาทิตย์อะมันไม่ได้เป็นเดือนอะ
จนกระทั่งว่า มัน
มันก็หมดในนั่น
ทุกน้อยอะ อะไรเกิดขึ้นเราก็เห็น ด้วยปัญญาของเรา
อืมชื่อชื่ออะไรวะ
แล้วก็เราก็จะได้ละไปเรื่อยๆนะ สิ่งที่มันเกิดก็มันมี
ชื่ออะไรวะยายคนเนี้ย เออนะมั้ง
สิ่งที่กระทบอ่ะ
จำชื่อไม่ได้อะ
นั่นแหละเกิดตรงนั้นแล้วเกิดวิญญาณความรู้สึก กระทบแล้วเกิดความรู้สึก
โอ้โห
ก็ส่งไปที่ใจ
มันจะขายได้เหมือนทอง
ทางตาก็ดีทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายก็ดี
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อืม
เนี่ยฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าทุกข์ทั้งหลายเนี่ย
อืม
ที่ ที่เป็นเหตุนะ
อืม
เยธัมมาเนี่ยเหตุปัปปวา
อ๋อ
เหตุทั้งหลายเนี่ย ที่มันเข้ามาให้เราเป็นทุกข์เพราะว่าเราไม่เห็นเหตุไม่เห็นธรรมอารมณ์ แต่เมื่อเราเห็นธรรมอารมณ์เราก็จะเห็นว่าอ๋อทุกข์ทั้งหลายมาจาก ความคิดทั้งหลาย
อืม
เป็นทุกข์ ความปรุงแต่งทั้งหลายเป็นทุกข์ เมื่อเราเห็นความคิดความปรุงแต่งได้มากเท่าไหร่เราก็จะได้ละ
ครับ
นะละไปจนกระทั่งในที่สุดทีนี้เมื่อเรายิ่งละเนี่ย
นี่ก็ยังเห็นหายเงียบเลยไม่เห็นโทรหาเลย
ก็แค่เรามาอยู่กับลมหายใจเข้าครั้งหนึ่งออกครั้งหนึ่งก็มันก็จะทำให้
อืม ยังว่าเงียบหายเลยไม่โทรหาเลย
ละไปในตัวนะตรงนี้ มันละไปในตัวเลยเพราะว่า
ไม่เห็นมันบอก
อ๋อ
ในขณะที่เรามีตัวรู้เนี่ยพูดที่ลมเนี่ยเราจะไปรู้ที่อื่นไม่ได้
เลย
เพราะว่าตัวรู้เนี่ยมันจะไปรู้
อืม
แบบสองอย่างไม่ได้
ไม่เห็นเห็นมันบอกเลย
พระพุทธเจ้ากับถ้าเรารู้อย่างหนึ่งเช่นเรามารู้สติอยู่ที่อานาปานสติกายานุปัสสติเนี่ย แต่จริงๆแล้วลมอ่ะมันไม่รู้อะไรนะ
อืม
จมูกนะจมูกอ่ะที่กระทบลมมันก็ไม่รู้แต่เมื่อกระทบมันเกิดวิญญาณ
เป็นอะไร เออ
ความรู้สึกตรงตรงที่เกิดความรู้สึกนั่นแหละ
เคยคุยกันก็เงียบหาย
นั่นแหละเรียกว่ารู้ ลมมันมีความรู้สึกรู้ไหมไม่มี
เคยคุยกันพี่ๆน้องๆก็เงียบหายไม่คุย
จมูกของเราล่ะ มันเป็นดินนะ อ่าจมูกนี่มันเป็นก้อนดิน แต่มันมีลมอยู่ด้วยพอกระทบเกิดวิญญาณก็เรียกว่าภาษาทำให้เกิดวิญญาณ เมื่อวิญญาณเกิดขึ้นในขณะนั้น มันก็เกิดตัวรู้ อ่ารู้ว่าลมกระทบปลายจมูก เราก็ทำต่อเนื่องให้เป็นวสี
เราก็เห็นว่าเงียบหายไปไหนกันเนี่ย
เชี่ยวชาญ ทำให้ชินน่ะ ทำให้ชินจนกระทั่งเกิดเป็นอารมณ์เดียวเป็นเอกคตา เมื่อเป็นอารมณ์เดียวต่อไปก็
ก็
สมาธิก็
ทักทายคุยกัน
มันก็เกิดผุดขึ้นมาเนาะ
ถามสารทุกข์สุขดิบกันไง แค่นั้นแหละ
ส่วนวิตกวิจารเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงแล้วแหละ
อืม
ว่าท่านทั้งหลายก็รู้แล้ววิตกวิจารปิติสุขเอกัคคตาเนี่ยบางคนเนี่ย หายใจเข้าครั้งออกครั้งเนี่ย มีหมดเลยครับเลยมีวิตกวิจารปิติสุขเอกัคคตาก็มี แต่พอเรามีปัญญาไปละได้
ก็นั่ง
ทั้งวิตกวิจารละปิติละสุข
คุยมัน ก็แจ๊ะก็แจ๊ะ
มันไม่ไปไหนแล้ว
ทำอะไร
มันก็เข้ามาสู่เอกัคคตา
คนโน้นคนนี้อืม
ที่เป็นอารมณ์หนึ่งเดียวมันก็จะทำให้เราสดชื่นอยู่กับอานาปานสติ ทั้งเข้าทั้งออกเข้าทั้งนะ เนี่ยก็เรียกว่าปราโมทย์อย่าลืมนะ
อืม
แค่เราหายใจครั้งเดียวเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสว่าธรรมะ จะเกิดขึ้นห้า
ไม่ตกแต่มันครึ้มนะมันมืดนะ
อย่างเลย นะ เราหายใจครั้งหนึ่งแล้วออกครั้งหนึ่งถ้าเรา
มันมืด ทั้งวันเลยวันเนี้ยอืม
สังเกตนะ โดยแยบคายแล้วเราจะเห็นว่า
มืดทั้งวันอืม
มีทั้ง ปราโมทย์นะ
โอ้ดิ่งจังเลยขนาดไปตลาด
หายใจเข้าครั้งเดียวเนี่ย มีทั้งปราโมทย์มีทั้งปีติมีทั้ง
ซื้อกับข้าวซื้อ ของมาทำกับข้าวก็ยังแม่ค้าก็นั่งมองตากันล้อแจ๊ะล้อแจ๊ะ
ปัสสัทธิ และก็มีทั้งสุขและก็มีทั้งสมาธิเห็นไหม เนี่ยพระพุทธองค์ตรัสไว้ชัดเลยว่า
มันเป็นเหมือนกันหมดทุกที่
มีทั้งปราโมทย์สดชื่น มีทั้งปีติความอิ่มใจมีทั้ง
ครับ
ปัสสัทธิคือความสงบ เพราะอะไร ถ้ามีปัญญาเนี่ยหายใจเข้า เราระงับกายสังขารจิตตสังขารหายใจออกระงับ
อืม รอใคร
กายสังขารจิตตสังขาร
รอใคร
มันก็จะเกิดปัสสัทธิเห็นไหม ปัสสัทธิก็เกิดขึ้น เมื่อ
อ๋อ
สงบแล้วเนี่ย ก็จะตามมาทันทีก็คือสุข ทีนี้ความสุขในที่นี้ก็คือมาจาก
อืม ก็ยังดีให้มันมีสั่งเถอะอืม
เมื่อสงบแล้ว
มากน้อยก็ให้มันมีสั่ง
มันก็จะเกิดสมาธิ เพราะว่าความสุขเนี่ยเป็นฐานของสมาธิเนาะ
อืม
เมื่อมีสมาธิ
เดี๋ยวดูปีใหม่ที่จะเป็นยังไง
ก็คือมีความตั้งมั่น เมื่อมีความตั้งมั่นแล้ว
เปลี่ยนปีแล้วเผื่อมันจะดี
ทีนี้พระพุทธองค์ก็ตรัสว่า ให้เรามี อุเบกขาคือเฉยแล้วก็แลอยู่ใน รู้ว่าเออตอนนี้เรามีสมาธิณปัจจุบันแล้วในขณะที่เราหายใจเข้าออกนะ
ไปฉีดยามาเมื่อวานไปฉีดุ
สมาธิก็ผ ดเด่นขึ้นมา
แขนปวดอยู่
เมื่อสมาธิผุดเด่นขึ้นมาแล้วทีนี้ทีนี้แหละสมาธิแหละเป็นฐานของปัญญาที่จะเราเราจะได้ไปรอบรู้ในกองสังขารไปรอบรู้ในทุกข์ นะทุกข์ เพราะสังขารทุกข์เพราะวิญญาณ
อืม
ทุกข์เพราะ สัญญาทุกข์เพราะเวทนา
เหมือนกัน อืม
เนี่ยเราจะเห็นเลย
ตามอัตภาพมันทั้งนั้น
และความทุกข์ที่เกิดขึ้นจาก
ทุกคน
สังขารก็ดีวิญญาณก็ดีสัญญาก็ดี เกิดขึ้นจากเวทนาก็ดีทีนี้เราก็จะเห็นไปตาม ธรรมที่พระพุทธองค์ตรัส ทุกทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลยทั้งห้ากองเลยแล้วไม่ใช่ตัวตนทั้งหมดเลย
ชีวิตต้องสู้ทุกคน ชีวิตต้องสู้ทุกคน
นะ เพราะอะไรล่ะเพราะเราเห็นความจริงแล้ว
อืม
พอเราเห็นความจริงอย่างนี้แล้วคุณโยมโอก็
อืม
ไม่ต้องบ่นแล้วว่าทุกข์ทุกข์แต่ไม่เห็นความจริงเรียกว่าเห็นตาม
จะถึงเลย
เห็นตามตรงเนี้ยแล้วถ้าเราเห็นบ่อยๆบ่อยๆจนกระทั่งว่า มันละจริงๆนะอัตตาที่มันทำให้เราทุกข์ทำให้เรามืด
อืม
เราละได้จริงๆเนี่ยในเรื่องของนิจจังนะความไม่เที่ยงเนี่ยเราละได้โดยเด็ดขาดเห็น
อืม
โดยโดยเด็ดอ่ะ
อืม
โดยสมุจเฉทเลยเห็นตามโดยสมุจเฉทเลย
อืม
มันก็จะไปละสกายทิฏฐิความเห็นผิด
ว้า
นะ อ่าหมดไปบางเบาไปเรื่อยๆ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 ในที่สุดแล้ว เราก็ จะเข้าไปสู่ ความเห็นแจ้งนั่นเอง ความเห็นแจ้งก็คือเห็นอะไรอะเห็นวิปัสสนาก็คือเห็นแจ้งในไตรลักษณ์นั่นนะ ในเรื่อง
ยังลุงเขาสั่ง
อ่า เวทนา
ลุงเขาสั่งพิซซ่ามากินตอนเย็นมั้ง
ทุกข์ถ้าเราไปยึดนะ เห็นแจ้งในเวทนาไม่เที่ยงเห็นแจ้งในเวทนาเป็นอนัตตาเห็นแจ้งในสัญญาว่าถ้าเราไปยึดเป็นทุกข์เห็นแจ้งในสัญญาว่ามันไม่เที่ยงเห็นแจ้งใน
ยัง มาเสาร์อาทิตย์ สิ้นสิ้นปีอะมั้ง
สัญญาว่าเป็นอนัตตาและเห็นแจ้งในสังขารว่าถ้าเราไปยึดมันเป็นทุกข์เห็นแจ้งในสังขารว่า
นะ เออนะ
ไม่เที่ยงและเห็นแจ้งในสังขารว่าเป็นอนัตตาเห็นแจ้งในวิญญาณ
โอ้เจ็บเสียง
สิ่งที่ถูกกระทบเกิดวิญญาณความรู้สึกทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันก็จะเห็นแจ้งว่าถ้าเราไปยึดมันเป็นทุกข์
วันที่เท่าไหร่วะ เดือนนี้ เดือนหน้าละมั้งฝึกงานน่ะ
อ่าแล้วเราก็จะเห็นแจ้งว่าวิญญาณทั้งหลายไม่เที่ยงแล้วก็เห็นแจ้งวิญญาณทั้งหลายเป็นอนัตตาไหม
เห็นว่านะ เดือนหน้าเดือนหน้าพักงาน
ตรงเนี้ยเรียกว่าเห็นแจ้ง อ่าเป็นวิปัสสนา ก็เห็นแจ้งไง ทีนี้มันก็จะไม่มีความสงสัย
เสียงใคร
แล้วก็จะไม่มีศีลตปรามาส คือเรามีความปกติเป็นศีลอยู่แล้วด้วยกายวาจาใจ
เสียงใคร
ที่เรามีอยู่แล้ว
เสียงใครอะเสียง
เราก็จะไม่เชื่ออะไรที่ไม่ใช่
อืม
พระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์ เราก็จะเชื่อพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์
นึกว่าเสียง ลูกค้าในร้าน
แล้วพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์ไม่ได้เกิดอยู่ที่ไหนเลย
นึกว่าเสียงลูกค้าในร้าน
เกิดอยู่ที่ขณะจิตที่เรามีสติรู้อยู่ที่ลมเนี่ย รู้ครั้งหนึ่งพุทธะก็เกิดเนาะแล้วธรรมะก็เกิดอยู่ตลอดเวลาเพราะเรามีสติสัมปชัญญะ
อืม ลูกน้องยังมาทำงานป่ะ
และนี่พระสงฆ์สาวกก็เกิดอยู่กับ
ลูกน้องยังมาทำงานไหม
ท่านทั้งหลายที่ ได้มาประชุมฟังธรรมนี่แหละมันเกิดอยู่ตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นอย่าอย่ามองว่าเออเราเนี่ยเป็นทุกข์เป็นทุกข์เป็นทุกข์บางทีถ้า
อืม อืมมืดเนี่ย
มองอย่างนี้แล้วทำให้เราเนี่ย
ครึ้มทั้งวัน
มองเห็นว่าเออ
ไม่มีแดดเลยวันเนี้ย
เราเนี่ยเป็นอะไร ไม่ได้บวชเนาะเป็นไร เราไม่ได้บวชกับเขาดีแต่เราชอบทำบุญให้ทานข้าววัดฟังธรรมแต่เราไม่ได้บวช นี่แหละคือเป็นการบวชโดยแท้ นะที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะบวชโดยแท้ในสมัยพุทธกาลก็มีนะ เช่นพวก พวกลัทธิเนี่ย ลัทธิไอ้พวก ลัทธินิครนเนี่ย เวลาจะเข้าไปบวชเนี่ยพระพุทธเจ้าให้อยู่สี่เดือนเลยนะ ให้อยู่สี่เดือนเลย
กลับบ้านกี่โมงอ่ะ
นะให้ประพฤติ นะ
อืม
อยู่ไกล สี่เดือนนะ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนร้านปิดสองทุ่มมันก็ยังพอขายได้นะกลางคืน
กว่าจะให้บวช ก็เหมือนสมัยนี้นะ กว่าจะได้บวชก็ต้องเป็นเป็นเป็นนาค
เนาะ
สามเดือนอาตมาอยู่สามเดือนนะ
เมื่อก่อนมืดมันก็ยังขายได้นะ
กว่าจะได้บวชก็ได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้เข้าใจ แล้วก็จึง
อืม
พระอุปัชฌาย์ผู้สวดท่านก็อนุญาตให้
เออไอคนนั้นมันยังขายไส้กรอกอยู่ไหมตรงหน้าบ้านเราอะ
ก็คือ ตอนนี้ก็เหมือนเราอยู่ในห้องธรรมมาเรียนรู้นะต่อไปก็
เหรอ อืม
อาจจะ ได้บวชกันหมดก็ได้ในห้องธรรมนี้เพราะอะไรรู้ไหม
แล้วแม่มันก็ยังขายไอ้นั่นป่ะกาแฟอะไรนั่นป่ะ
เพราะอาตมาเชื่อนะ เชื่อ
กาแฟกล่องอะนะ
เชื่อพระพุทธเจ้าและเชื่อด้วยชีวิตเลย
กาแฟกล่องอะ เหรอ
พุทธังชีวิตตังเอาพระ
เออเออ
เอ่อคือมอบ ชีวิต พุทธเจ้าว่าถ้าสมมุติในห้องนี้นะ
เหรอ
เป็น อนาคามีอะ
แล้วยังยังเช่าบ้านนั้นอยู่ใช่ไหม
นิโรธคามินีปฏิบัติธรรม
อ๋อไอ้อ้วนนั่นเช่าเหรอ
อาตมาว่าบวชหมดแหละ เพราะอะไรล่ะ
อืม
ก็เพราะว่า เป็นผู้ไม่ต้องมาเกิดอีกต่อไปไง แค่เข้าสู่
แล้วห้องห้องที่ไอ้วาเคยเช่าขายของ
อนาคามีเนี่ยก็เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าอยู่ทางโลกไม่ได้เลย
อ๋อนางยังอยู่ไหม
เพราะไม่สามารถที่จะ
อืม
รับ โลกของกามคุณห้าได้ที่รับไม่ได้เพราะอะไรเพราะกามคุณห้าเนี่ย
มีลูกค้าไหมเนี่ย
มันบีบนะบีบให้สัตว์ทั้งหลายเนี่ยต้องทุรนทุรายเนี่ย
มีลูกค้าไหม มีลูกค้าไหม
ถ้าพระอนาคามีเนี่ย ต้องออกนะอยู่ไม่ได้หรอก ถึงอย่างไรก็ต้องออก
อืม ก็ดีอ่ะ
เพราะว่าเห็นโทษ อ่าก็ออก อ่าอาจจะออกบวช อ่าในช่วงไหนก็แล้วแต่นะแต่บางท่านอาจจะ ไม่ออกแล้วไม่บวชแล้ว
มันไปตัดผมสั้นแล้วเนี่ยนะโอ
อ่าสำเร็จเป็นฆราวาสเลยก็มีเช่น สุปาเอ่อเช่นเอ่อ
ไปตัดทำไม
พ่อของ พระเจ้าชายสิทธัตถะ ตอนพระพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเนี่ยไม่มีแล้ว
ไปตัดทำไม อืม
ใช่ไหมพระเจ้าชายสุทโธทนะเนี่ยก็ไม่ได้ออกบวชนะ
อืม
อ่าก็ยังเป็นพระมหาจักรพรรดิปกครองอยู่ในกบิลพัส
แม่มันตัดสั้นนั่นน่ะ
นะ แต่ในที่สุดพระพุทธเจ้าก็
อืม
ก่อนที่จะสิ้นพระชนม์
ไม่ต้องไปทำสีแล้วนะ
พระองค์ก็เสด็จไปแสดง ธรรมทุกวันเลยนะเจ็ดวันวันสุดท้าย
ผมผมร่วงอะเพราะทำส
พระองค์ก็สิ้นอายุไขวางทั้งหมด
ีบ่อยนะเมื่อก่อน
แล้วก็สำเร็จมรรคผล เพราะฉะนั้นตรงนี้นะ
อืม
ก็คือ เราก็เหมือนบวชในตัวนั่นแหละ
ก็เหมือนกันนะ
เพราะเราได้ชำระหลายๆตัวเพราะการฟังธรรมนี่ก็คือการชำระแล้ว
เหนื่อยกับบานไปทำงาน
นะ
อืม
คือการชำระกายให้บริสุทธิ์
อืม
การชำระวาจาและการชำระจิตของตนให้บริสุทธิ์แล้ว
อ๋อ
ก็เหมือนกับการชำระ
กลับแล้วเหรอ
ชำระบาปแล้วก็
แล้วใครมารับอ่ะ
ทำกุศลด้วยได้ฟังนี้เป็นกุศล แล้วก็ทำจิตใจ
อ๋อ
ให้ผ่องใสให้ขาวรอบอยู่ตลอดเวลานี่แหละ
อ๋อ
นะคำเหล่านี้เป็นคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าทุกๆพระองค์นะ เจริญพรนะมอบไม้และคืนไม้ให้
ครับ
ท่าน
สาธุท่านพระอาจารย์ที่เคารพรัก
ครับ
บัดนี้ก็เป็นสิริมงคลอย่างยิ่งที่ท่าน แสดงธรรมเทศนาเป็นมงคลแก่กลุ่มสันติเมธีธรรมอย่างยิ่ง ขอให้อานิสงส์ บุญนี้จงบรรเจิด เกิดแก่พระคุณเจ้าด้วยครับท่าน
ไม่ ใจ ไม่ใจแล้วสบายใจแล้วครับจากสวัส
ไม่รู้ กลับบ้าน ขนม